<laughs> สวัสดีครับ ผู้ชมทุกคนครับ สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาในเกม PES สองพันยี่สิบ กันอีกแล้วนะครับผมกับผม ไม่บอกชื่อดีกว่า ไม่ได้ห่วงนะ แต่ว่าก็รู้กันอยู่แล้วปะเออ ก็ตอนแรกนะครับเข้ามาแล้วก็กดรับ Daily Bonus ไปได้ อ่าสุ่มนักบอลสีทองมาสาม หมายถึงว่าเก็บมาสามครั้งแล้ว เออยังไม่ได้กดเลยนะครับ ก็ระหว่างที่กดนะครับ ก็จะบอกว่า เราก็เล่นแคมเปญกันมาหลายแมตช์แล้วนะครับผม บางแมตช์ก็อัดบ้าง บางแมตช์ก็ไม่ได้อัดบ้าง บางแมตช์อัดแล้วแม่งไฟล์ก็เสีย เออโคตรเศร้า ไม่รู้ทำไมนะครับ เสียดาย เสียดาย แมตช์นี้ก็เลยว่าจะอัดแล้วลงเลย เพื่อแบบให้มันเร็วที่สุดแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ สุ่มได้ใครเนี่ย มาลอส ในทีมมีรามอส สุ่มได้มาลอส <laughs> ปีกขวาใช่ไหม ไปดูก่อน แต่เป็นบอลทองอ่ะ เราเน้นบอลดำอ่ะ อยู่ไหน อยู่ไหนวะ อยู่นี่ ไม่ถึง พลังไม่ถึง ไม่เอา โอเค เอาอย่างนี้แหละ ไม่เปลี่ยนแหละ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ จะอัดแมตช์นี้ให้สั้นที่สุด แล้วก็ แล้วก็ให้สั้นที่สุดนั่นแหละ เออ ไม่มีอะไรหรอกนะครับ เออ เล่นมาหกแมตช์แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นแมตช์ที่หก ผมพูดอะไรผิดหรือเปล่า เล่นมาห้าแมตช์แล้ว วันนี้จะเล่นแมตช์ที่หก เออ ก็ spoil ไม่ใช่ spoil เอ๊ะ ช่วงนี้เป็นอะไร ทำไมเมาๆวะ ก็ อันนี้คือผลการเล่นนะครับ ถ้าหากว่าใครไม่ได้ดู part แรก ก็คือ บี จี ปทุมพบกับเชลซีนะครับ เออ บี จี ก็แพ้ เชลซีไป อันนี้ของอันที่แล้วที่ที่อัดแล้วก็ลงไม่ได้นะครับ โอ้โห เสียง คอมเมสเดย์สี่สามเหมือนกัน ลงไม่ได้ สองก็เหมือนกัน <laughs> ลงไม่ได้ ไม่รู้ทำไม เสียใจมาก คือ คืออัดแล้วอะแต่เสียงมัน เสียงพูดมันไม่ออก เออ ก็เลยแบบ เสียดาย อุตส่าห์แบบ เล่นมาชนะตั้งสองครั้งนะครับ แล้วก็สุ่มได้ตัวดีด้วยนะ เออ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู น่าจะเป็น matchday ที่สองมั้งในเลเวลเนี้ยที่ผมได้ อ้าว ไม่ใช่ตรงนี้สิ ที่ผมได้เลโอเนลเมสซี่มานะครับ แล้วก็ ได้มาราโดน่ามา ก็แบบนะ เสียดาย เสียดาย มาเริ่มเลยดีกว่า วันนี้ บี จี ปทุมจะพบกับ มาดริด รอเซต เฮ้ย ทีมสเตนเรามากกว่า จัด ฮุเร่ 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 อุ้ยเย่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  วันนี้นะครับ มาดริด โรเซส อาร์ บี นะครับ เปิดบ้านพบกับ บี จี ปทุมนะครับผม เรามาในชุดทีมเหย้าไว้ งง <laughs> เอาละครับ เอ๊ะ มันชื่อเหมือนชื่อไทยพี่อ่านไม่ทัน มาครับ อ่า ซาร่าอย่างเก่ง บล็อกบอลได้สวย แต่ว่าบอลเด้งออกไปแล้ว ฟึบ ไป ไป ซาร่าไป ซาร่าไป จวด เอ้ย อีกแยะ อีอย่างวะ อย่าเล่นริมเส้นมากได้ปะฮะ ไม่พอใจเด้นี่ มาราดาน่าทุ่มนะครับ ไม่ใช่วะ วิ่งไปเก็บบอลเฉยๆ มาบรโซวิช มาบรโซวิช มา อึบ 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 อืม จะทะลุกองกลางผมไปได้หรือเปล่าจังหวะนี้ โอ้โห มันขึ้นมาไวมาก โอ้ย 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 ไม่เอาแบบนี้ ไม่เอาแบบนี้ ใจเย็นๆจ้า ใจเย็นๆจ้า สเตอร์เกนส่งให้กับมายอ มายอ เอ้า ส่งคืนให้สเตอร์เกนเฉย สเตอร์เกนก็ส่งก่อให้รามอส รามอส โยนไปให้กับ เบเนก้า เบเนก้า ตอดคืนส่งสเตอร์เกนก่อน ผมว่าผมไม่ได้ขึ้นหน้าแน่เลยว่ะพาร์ทเนี้ย โอ้ย เดวิชไปแล้วลากไปแล้ว ส่งให้กับเบนเดอร์ เบนเดอร์ส่งต่อให้กับลาซารี โอ้ ลาซารี เอ้า มันจังไดเนาะ เอ้า ยังจะไปเคลียร์อีก ไม่แจกไปด้วย อีหยังวะ เบนเดอร์จะส่งให้กับ เบเนก้านะครับ เบเนก้าส่งมาให้กับโรสวิช โรสวิช ปัดโทเอ้ย pressure สี่ pressure ไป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  pressing ไป pressing ไป เฮ้ยเฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบอลบอล อื้อหือ ครองบอลไม่อยู่เลยเว้ย มันเป็นอีหยังวะฮะ เบเนก้านะครับ ส่งให้กับซาร่า คือทีมสเตนมันน้อยแต่ทีมสปิริตมันเยอะแน่เลย ผมดูท่าแล้วนะ คือแบบส่งกันแบบ โอ้แบบ โอ้โห ล้ำดิ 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 อ่ะ หลุดหลังไป รอดตัวนะ รอดตัวนะ ส่งสั้นได้ไหม สเตอร์เกนโยนไป ขวาให้กับลาซารี ลาซารี มงเลย มง เอ้า เว้ย อะไรเนี่ยวันนี้นะฮะ ฮึ มันเป็นยังไงวะ ฮึ ฮึ มันเป็นจังไหน อ๋อ เราได้ส่ง เมเดอร์โยนให้กับเดวิช เดวิช ส่งให้กับเมสซี่ เมสซี่ ลากมากลางสนามเถอะ โห ไม่ได้บุกอ่ะ บอกเลย ตอนนี้ไม่ได้บุกเลย มาโยน โยนแล้วโยน อ่ะ โยนให้บรูโซวิชก่อน ใจเย็น ใจเย็น บรูโซวิชส่งต่อให้กับเบเนก้า เบเนก้า โอ้โห ขวาโล่งเลย ขวาโล่งเลย ลาซารี่มา ลากไป ลากไป ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ เดวดอฟสกี้ เดวดอฟสกี้ได้แล้ว ส่งก่อน รีบกันจังวะซาร่า ซาร่าได้บอลแล้วสวยกับไมโอไมโอไมโอซ้ายไม่โล่งแล้วสวยบรโซวิชบรโซวิชส่งให้กับเมสซี่เมสซี่ส่งให้เลเวนล้ำล้ำอย่าเล่นอย่าเล่นอ้าวได้ได้ ไม่ได้ คือมีความรู้ตัวว่าล้ำแต่ยังเล่น <laughs> มันต้อง มันต้องยังไงอะฮะมันต้องยังไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ขึ้นแดนหน้าบ้างแล้ว <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ขึ้นมานาน โอเคมามามาอาเข้าทางซาร่าพอดีซาร่าสวยกับบรูโซวิชบรูโซวิชสวยกับเมสซี่เมสซี่เมสซี่ ตามบอลดิตามบอล เมสซี่สวยกับลาซารีลาซารีส่งให้เลเวนดอฟสกี้เลเวนดอฟสกี้เลเวน ลาซารีลาซารีลาซารีอันนี้สามสิบสามนาทีแล้ว โบรโซวิชไม่ได้อีกมาโย มาโยเอิบเอิบ เดวิชโอ้โหรามโอ้โหเบนเดอร์เบนเดอร์เบนเดอร์เอ้ย ซัวเรสมาโหดมาก แต่ก็ติดเต็มๆสเตอร์เกนเหมือนกันจุกไหมน่ะ รอดตัวไปนะสเตอร์เกนส่งให้กับโอ้โหเปิดยาวให้เลเวนดอฟสกี้เลยไม่ได้แน่นอน บอกแล้วไม่ได้ก็คือไม่ได้ หือ มามาบรูโซวิชมาบรูโซวิชมาเรียบร้อยอุ้ย ฟาวเลย เอ เอ เอมันยังไงเนี่ย โอ้โหมันยิงทีอ่ะ มันยิงทีมากมันบุกทีมาก ไม่ได้นะโอ้โหทดเวลาบาดเจ็บนาทีเดียวเองอะอะไรอะ หมดครึ่งแรกไปแล้วอ่ะ โอ้ยังไม่มีใครทำประตูได้นะครับแต่ว่าทางมาดริดเนี่ยบุกเยอะมาก โหแบบอืม มาดูสถิติครึ่งแรกกันก่อน ทางรัฐแมบรด ทางมาดริดนะครับโอ้โห อัตราการครองบอล สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ พยายามยิงไปสามครั้งเข้ากรอบทั้งสามครั้งเลยก็อย่างโหดอะ บ้าไปแล้วผมมาบ้าไปแล้ว แล้วก็ผ่านสำเร็จ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ บี จี ปทุม อัตราการครองบอล ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปไม่ได้ยิงสักครั้งเลยฟาวไปสองครั้งทำล้ำหน้าไปครั้งหนึ่งผ่านบอลสำเร็จได้ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมดู attacking area ก่อนแล้วแน่นอนผมจะเปลี่ยนตัวสักตัวหนึ่ง โอ้ คือไม่มีทางคือเราขึ้นขวาได้สะดวกนะถ้าดูแบบมาดริดมาดริดจะถนัด ถนัดการเราในฝั่งใกล้ๆจอมากกว่า แต่เราก็ด้าน คือขนาดเขี่ยออกขวาแล้วมันยังไม่โล่งอ่ะเศร้าอ่ะ จังหวะนี้ครับเราต้องให้ตำนานของเราลงเล่นแล้ว ชิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อ่า team spirit เพิ่มเว้ย เดี๋ยวเราขี้กลับไปดิ คือตอนนี้กำลังดูพลังอยู่ ถ้าพลังมันสูงผมจะเอาเปลี่ยน เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ เอาไงดีอะ เอาไงดีอะ เอาไงดีอะเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อได้ไหม <laughs> เออเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้ โอเค ทีมสปิริตเพิ่ม แต่ทีมสเตนจำไม่ได้ว่าเพิ่มหรือเปล่า เราจัดอย่างนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวถ้ามันไม่ดียังไงเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนคืน โห ball win area เรามีน้อยมาก ส่งไปข้างหน้านะ ได้นะ ถือว่าได้อยู่ แต่ว่าไม่ได้ยิง มาครึ่งหลังกันเลยดีกว่า มาลาดาน่าจะเขี่ยให้ใครดีนะ เขี่ยให้ใครดีนะ เขี่ยให้ใครดี อ่ะ จัดไป บรโซวิช สวยๆเดวิช เดวิช เดวิช ลาก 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 ส่งให้กับลาซารี โอ้โห ก็ยังมากันได้อยู่ เบเนก้ามา เบเนก้าส่งให้เมสซี่ เมสซี่โยนให้แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดมา แรดฟอร์ดไม่มา ว้า อด อืม อืม ตะลุมบอลจ้า ตะลุมบอลจ้า มาราโดน่าส่งให้กับลาซารีแบบโล่งๆ โล่งๆ นี้ต้องลากแล้วปะ ไม่ได้ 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 โยนเข้าก่อน เข้า มาลาโดน่า มา มา โอ้ย กูได้ประตูแล้วโว้ย กูได้ประตูแล้วโว้ย เอ้ย สุดยอด เออ เมสซี่ทำประตูได้แล้ว โอ้ โคตรโล่ง ดีใจ ดีใจ มาดูจังหวะการทำประตูกันดีกว่า ลาซารีส่งให้กับมาราโดน่า มาราโดน่าแปรหลังแล้วยิงไม่เข้านะครับ เมสซี่ก็เลยมาย้ำให้ อย่างสวย ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ครับตรงนี้ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว อืม ปัดได้หลังไม่เห็นนะฮะ ต้องให้เมสซี่มาย้ำ <laughs> สวย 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 แต่ก็ยังเบาใจไม่ได้ครับ เพราะว่า มาดริดยังสามารถทำประตูขึ้นมาได้อยู่ มาฮะ ลาซารี่มา ไม่ได้ ไม่ได้ เบเนก้า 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 เจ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  บรโซวิช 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 ไม่ได้ เดวิช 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 อืม อืม เรียบร้อย บอลเป็นทาง เป็นของ บี จี แล้ว ลาดฟอร์ดส่งให้กับ บรโซวิช ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ส่งให้กับ มาราโดน่า มาราโดน่า ส่งต่อให้กับ เมสซี่ เมสซี่ ส่งย้อนคืน ให้กับ เดรวิช ก่อน เดรวิช ลิ้นพัน อ้าว กดจอไม่ติด <laughs> เมนิก้าไปแล้ว ส่งให้กับ ลาซารี่แล้ว อุ้ย ลื่น วืดเลย อื้อหือ แต่เกมไวนะนี่เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโยนมาเป็นได้รับบอลส่งต่อให้กับพาราดาน่า ไปซ้ายก่อนให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดไม่ล้ำไม่แรดฟอร์ดไม่ล้ำโยนคืนให้กับมาราโดน่าอู้เลยนี่แหละเมสซี่เก็บได้ส่งให้ลาซารี่ลาซารี่ลาซารี่หลังยังตันอยู่ส่งให้เบนเทก้าก่อนเบนเทก้าส่งให้กับโบรโซวิชโบรโซวิช ส่งคืนให้กับเมสซี่เมสซี่เมสซี่ตันตันส่งกับเบนเทก้าก่อน ยังตันอยู่โอ้โห tackle อย่างแรงฮะจังหวะนี้ ไม่เป็นไรเดวิสมาแย่งบอลได้แล้วลามอสได้บอลแล้วส่งให้กับเบนเทก้าเบนเทก้าส่งให้เมสซี่เมสซี่เมสซี่ เอ้าอยู่ส่งผิดทางแต่ไม่เป็นไร ย้อนให้เบนเดอร์ก่อนเบนเดอร์ตั้งบอลให้ก่อน ส่งให้กับเดวิส เดวิสส่งให้กับโบรโซวิชโบรโซวิชส่ง ให้กับเบนเทก้าเบนเทก้าโยนเลยให้กับเอ้าโยนผิดทางอ่ะโยนให้แรดฟอร์ดมาได้ได้สายลงสายลงสายลงไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วอืมส่งคืนให้กับมายอ มายอวิ่งดีเอ้า เอ๊ ไม่เป็นไรครับเป็นบอลทุ่มของทาง บี จี ปทุมนะจ๊ะ อ่าไปบรโซวิชบรโซวิชเอ้าไม่ถึงบอลอีกบ้าจริง อ่าได้อยู่สอยเบเนก้าเบเนก้าส่งเมสซี่เมสซี่ยาวไปกับมาราโดน่ามาราโดน่าไม่น่าได้แรดฟอร์ดมาแรดฟอร์ดมาไม่ไม่ไม่ work ไม่ work ส่วนเมสซี่เมสซี่แตงแต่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 อืมติด เมสซี่เมสซี่เมสซี่อืม ยัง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  ยังมีโอกาสยังมีโอกาสเบเนก้ามาเบเนก้ามาเปลี่ยนตัวเป็นเป็นบรโซวิชบรโซวิชบรโซวิชตะกวดตะกวดบอลไม่ใช่ประกบบอล ตะกวดมาจากไหนอะ มาโยมาโยมาโยอือลุมกันขนาดนี้ไม่ได้บอลสักตัวเลยเหรอบ้าเป็นเลี้ยวน่ะเฮ้ยโยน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 เดวิดเดวิดมงมงได้เมสซี่ได้เมสซี่ได้เมสซี่ได้ส่งมาให้กับลาซารี่ลาซารี่เปิดออกขวาเลยเปิดออกขวาเลยอืมหมดเวลาการแข่งขันไปแล้ว บี จี ปทุมเอาชนะมาดริดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม วันนี้ทำสำเร็จ เย่นี่ มาดูสถิติ ทางเกม หรือครึ่งหลังก็ไม่รู้นะครับมาดูกัน ทางมาดริดนะครับอัตราการครองบอล สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะพยายามยิงไปสามครั้งเข้ากรอบทั้งสามครั้งเลย ก็คือจากครึ่งแรกมาแล้วก็ครึ่งหลังไม่ได้ยิงเลยนะครับ อัตราการผ่านบอลสำเร็จ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาดูทาง บี จี ปทุมกันนะฮะ อัตราการครองบอล หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ พยายามยิงไปสามครั้งเข้ากรอบทั้งสามครั้งเท่ากัน เราได้มาหนึ่งประตูนะครับผม อัตราการผ่านบอลสำเร็จเนี่ยโห แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลย จัดว่าแจ่มจัดว่าแจ่มอย่างนี้มาดูไฮไลท์กันก่อน ครับนาทีที่ สี่สิบสี่ นะครับ เอลิสใช่ไหมพยายามจะยิงประตูให้กับมาดริดนะครับแต่ว่าติดสเตอร์เกนนะฮะไม่ได้ประตูไปโอ้โหท่ากัน ประตูสวยมาก นาทีที่ห้าสิบสามเมสซี่ทำประตูขึ้นนำให้กับ บี จี ปทุมนะครับผม ใช้เท้าไหนยิงนะดูไม่ทัน ดึงหนวดโชว์ <laughs> วันนี้ลัสซลี่นะฮะ โยนส่งมาให้กับมาราโดน่า ตอดหลังไม่เข้าเมสซี่เลยมายิงด้วยซ้าย ไม่ยิงด้วย หยอด <laughs> สวยสวยลูกนี้สวย แล้วก็ลูกนี้เมสซี่พยายามจะยิงประตูที่สองให้กับ ให้กับ บี จี ปทุมนะฮะ แต่ว่าติดเซฟของผู้รักษาประตู จะโหม่งแล้วจะโหม่งแล้วแต่ไม่ทัน เสียดาย หมดแล้ว โอเค แมตช์นี้ถือว่าสนุกมาก ลุ้นลุ้นเยอะ ลุ้นเยอะ นะครับ โอเค ชนะมาสี่แล้วนะจ๊ะ เออ A new quota will be shown upon contract renewal อีหยังวะ อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะเนี่ย ต่อสัญญาเพิ่มเองเหรอ ไม่รู้สิ เดี๋ยวค่อยมาแปลทีหลังละกัน โอเค เรียบร้อย จบแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมก็เจอกันใหม่แมตช์หน้าครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ